รวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นหลานอาม่า หลอกเงินกว่า 1 ล้านบาท กองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายวิทวัสอายุ 21 ปี นางสมพร อายุ 51 ปี นางสาวอรสา อายุ 46 ปี นายสุนทรวัฒน์อายุ 31 ปี และนายพัศพล อายุ 27 ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดนครราชสีมา ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ และยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากเพื่อกระทำความผิด สืบเนื่องจากเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 ได้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ติดต่อไปยังหญิงสูงวัยอายุ 73 ปีทำทีพูดคุยว่าเป็นหลานและเรียกผู้เสียหายว่าอาม่า จนกระทั่งเมื่อเหยื่อตายใจ ผู้ต้องหาขอยืมเงินจากผู้เสียหายโดยอ้างว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้การทำธุรกิจจำนวน 1 ล้านบาท จากนั้นผู้เสียหายได้โอนเงินให้จำนวน 6 ครั้ง รวมเป็นเงิน 1,312,000 บาท จนกระทั่งมาทราบภายหลังว่าถูกหลอก จึงแจ้งความที่สภ.โพกลางจังหวัดนครราชสีมา โดยเจ้าหน้าที่ทำการสืบสวน และสืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาหลบหนีอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน จึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ จนกระทั่งติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้ง 5 คนดังกล่าว จากการสอบสวนนางสาวอรสาให้การรับสารภาพ ขายบัญชีธนาคารให้กับชายชาวกัมพูชา ที่รู้จักกันที่คาสิโนแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา โดยนำค่าจ้างจากการขายบัญชีไปเล่นการพนันหมด ในขณะที่ผู้ต้องหารายอื่นๆ ให้การปฏิเสธ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป